เอาใส่นี้ด้วยใส่นี้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเขย่าเขย่าเออแขนขาจะขาดแล้วเอ้ยไม่ขาดเออโอ้สวย
อ่ะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันเยอะไปเดี๋ยว
โอ้นี่แบร์สวยเลย
อ่ะอ่ะอ่ะพ่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราจะมาเล่นยุสี
ทดลอง
นั่นก็คืออะไรนะ
เยลลี่นะ
เยลลี่น้ำนี่ไงไหนยกโชว์สิ
เราดูแบบนะคะ
เหรออ้าว
นี่
นี่ได้มาจากไหนเนี่ย
ได้คุณแม่สั่งให้
อ๋อเหรอคุณแม่สั่งให้โอเค
เพราะว่าวันนั้นเป็นวันเกิดพี่พร้อม
หร
แปดสิบกืว่าบาท
อแปดสิบกว่าบาทนะครับ สั่งในเน็ตโอเค
เรามาแกะกันเลย
อ่าเรามาดูซิว่าข้างในมีอะไรบ้างเขาให้อะไรมาบ้างดูซิ
มี
อันนี้มานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้
มีแป้ งแล้วก็มี
อะไรอ่ะ
แป้ง
ก็มีสี
อ่ะแป้ง
เหรอ
มีแบ
แป้ง
บ
อ่ะเป๋าแป้ง
เม็ดแป้งใช่ไหมอ่าแล้วก็มีแบบด้วย
เอาสีอะไรลูก เอาสีตั้งไว้
อ่าสีอ่ะมีสีสีมีกี่สีอ่ะ
มันไอพีช
มีกี่สีอ่ะช่วยช่วย
เอ๊ะ
ตั้งไว้
สีเขียว
สีเขียวสีม่วง
สีสีน้ำเงิน สีโรยเท้า
มีกี่สีครับนับสิเนี่ย
สีโรยเท้าพอปโช
มีกี่สีคะนับสิ
มีกี่สีสิ
หนึ่งสีฟ้า สองสีม่วงสามสีฟ้าสี่สะสีส้มสี่สีแดง
ส้ม
สีส้ม
ห้า
ห้าสีเหลืองหกสีเขียว
หก
เย่มีอยู่หกสีนะครับอ่าแล้วอุปกรณ์เรามีอะไรบ้างเนี่ย
มีแป้ง มีแปะ มี
แบบพิมพ์
แบบพิมพ์
แบบพิมพ์ แล้วก็มีสี
สีอ่าแล้ว
แปรงแปรงเก่าๆนะ
แม่แม่
เอาแปรงมาทำอะไรอ่ะ
นี่ไง เดี๋ยวจะพาทำ
เอาเหรอ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวตามดูขั้นตอนนะ
แล้วก็กระชอนตักของเฉย
เอากระชอนดักแล้วก็น้ำเปล่า
พี่พ่อจะเอาเอาสตรอเบอรี่
น้ำเปล่าอันนี้พี่ใส่ผลสำเร็จแล้ว
ให้เก้า
อ๋อผมเสร็จแล้ว
อันนี้กระมัง
ดาวตัว
กระมัง โอเค
เอาให้สักผ้า
โอเค
วันนี้เราเขาส่งมาให้เราได้รูปอะไรบ้าง
มีรูปอะไรบ้าง
ดอกไม้กับหมี
อะไรอีกคะ
อ่ะฮะ
รอยเท้าหมาพร้อมโชว์
เหรอ
อ๋อ อะไรอีกคะ
แล้วก็สตรอเบอรี่ช้า
อันนี้ แล้วก็อะไรคะ
ง ดา
ดาว
ว
โอเค
อ่ะ เรามาทำกันเลย
อ่ะเริ่มกันเลย
อย่างแร
อ่ะ
ก
เทน้ำก่อน
เทน้ำก่อนเทน้ำแบบว้าวเทน้ำไม่หมดเลย
น้ำประมาณเท่าไหร่เนี่ย
หมด
หนึ่ง
หรือเท
หมดหมด
ลิตร
หมดเลย
หมดหมดหมด
พอแล้วลูกเอาสักหนึ่ง
โอ้
หนึ่งลิตรหนึ่งลิตร
ลิตรได้
ยเอ้ย
ใช่ไหม
หนึ่งลิตรหนึ่งหนึ่งลิตรถึงหนึ่งจุดห้าลิตรนี่แหละ
อือฮะ
เฮ้ยน้องน้อง
โอ้ยอย่าเพิ่งทำสิลูก
อ๋อ
เนี่ย เอาน้องพีน้องพีทำแบร์แล้วเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เละเทะเลย
เอาไว้ก่อนไว้ก่อน เสร็จแล้วก็ใส่ผงนี้ลงไปก่อนลูก
ใส่ผงนี้
ผง
อันนี้กินไม่ได้นะ
ใช่ ใช
กินไม่ได้นะค่รับกินไม่ได้นะครับไม่ใช่ขนมนะ
เอาไว้เล่นแต่ว่ามันก็ไม่ได้อันตรายปกติ
ใช่อ่าลงไปแล้วต้องคนไหมเนี่ย
อ่านี่ไม่ใส่แล้ว คนค่ะเอาน้องพร้อมเอาแป้งนี่แหละ
เอาแปรงคนเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อืม
ให้ละเอียดเลยใช่ไหม ให้ละลายเลยใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวทำพ่อแม่เดี๋ยวทำพ่อแม่
ละลายแล
ละลาย้
ว
โอเค
แล้ว เสร็จแล้วเราก็
เอาออกไหมเนี่ยเอาออกเลยไหม
ออกมาก่อน
แล้วก็ ใส่หยดสีก่อน
เอานี้แปรงแปรงสีก่อนน้องทำไปแล้ว
อ๋อ เอามาเอามารูปตรงนี้ก่อนให้มันแบบยังไงอะ
ให้มัน
ให้มันลื่นๆเหรอ ให้มันลื่นๆเวลาแกะจะได้แกะง่ายใช่ไหม
ใช่ลื่นๆใช่
อ่ะน้องพร้อมพอแล้วแค่นี้ทำทีละอันค่ะ
จริงหรือเปล่า อ๋อ
น้องพร้อมก็หยอดสีลงไป
อืม
อ่ะน้องน้องพี่ทำกับคุณแม่ก็ได้
ทำทีละแบ
น้องพร้อมเอาตัวไหน
บ
น้องพร้อมเอาแบบไหนคะ
เอาแบบเอาแบบนี้
น้องพร้อมเลือกเอา อ่ะ
ไหนไหนแบบนี้คืออะไร
แบบไหนโชว์ดิ
เอาแบบนี้
รอยเท้า
หมา รอยเท้าหมาแล้วก็สตรอเบอรี่
หมาพระโซ
แล้วก็ดาว
โอเค เอาเอาหยดหยดสีดูสิทีละอัน
เอาน้องพีทเอาไหน น้องพีทเอาดอกไม้เนาะ
อ๋อ
แล้วก็ทำให้มันแห้งนะคะ ถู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 แล้วก็ให้มันแห้ง
ให้แห้งเลยเหรอ
ก็ไม่ถึงกับแห้งมากหรอก
โอเค โอเค
แล้วก็
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดอกไม้ ไม่ต้องถอดมันมันจะมีตรงนี้อยู่นะ เราก็เอาแค่ตรงจุก
อ๋อ มันจะมีเหมือนเหมือน
ฟ้า นี่นี่
นี่
เก็บไม่ได้อะ
เหมือน
แม่แกะให้หนูจะเอาสีอะไรก่อน
เป็นหัวจุกแหลมๆนะครับ
สีฟ้าก่อน
อ่ะอ่ะน้องพีททำอ่ะพี่ทำ
ให้แบบไม่ต้องเลอะเทอะ ไม่ให้เลอะเทอะใช่ไหม
ใช่
โอเคเอาลองดูดิ
ไม่ต้อง
เอาน้ำพีชทำดิ เฮ้ยโอ้ย
อุ้ยเบาๆสิลูก
เออขนาดมีนี่ไอเนี่ยนะเนี่ย ยังหกเลย เฮ้ยเฮ้ยเป็นรูปอะไร
เบา
เต่า
เต่าอะไรอะเป็นดอกไม้ ดอกไม้นี่เป็นดอกไม้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ๆผสมแล้วเนี่ย
เออเป็นสองสีใช่ไหม
พี่พร้อมทำเบาๆลูก
อ๋อ ดอกไม้มีสองสี ดอกทานตะวันเนี่ย
จีหวัง
นี่นี่อันนี้อ่ะ
ดอกทานตะวันนั้นปึ๊บเกสรสีส้ม
แม่คะหนูน้ำพร้อมขอสีส้มหน่อย
โอเคครับ เดี๋ยวปิดตรงนี้ด้วยนะลูก
อืม
ต้องปิดอย่างนี้ให้มันแน่นๆนะ
ได้ไหม
อ่ะมามามา
อ่าอ่าอ่าลองดูสิอ่า เราลองมาดูคุณแม่กับน้องพีททำนะครับ
ดูของน้องพร้อมทำสิ
อ่า น้องพร้อมทำเป็นรอยเท้าน้องพร้อม
คุณน้อยคุณน้อย
น่าจะ โอเคนะ ของน้องพร้อมอ่ะ ของพี่พร้อมน่าจะโอเคเลยแหละ
อุ้ย
อึ๊บอึ๊บนั่นเห็นไหมบีบแรงเว้ยลีทีเลยอ่ะ
พอก่อนพอก่อน อุ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้ดอกไม้ธรรมดาใช่ไหมไม่ใช่ดอกทานตะวันใช่ไหม
ขอสีแดงหน่อย
เอาเลยครับ
อ่า เดี๋ยวเรารอบหน้าเราค่อยดอกทำดอกทานตะวันกัน
อ่าเรามาดูของน้องพีชก่อน
โอเค ต้องทิ้งไว้เท่าไหร่นี่กี่นาทีเนี่ย
อ่ะแม่
ไม่เอาลงไปเลยค่ะ
อ๋อ ลงในน้ำเลยเหรอ
แม่ แม่คะ
อ๋อ
ใช้หมดเลยเหรอ
ไม่ก็ใส่หมดเลยก็ได้อ่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยว หนูสีอะไรลูก
สีแดง
สีแดง
หนูลองเอาสีน้ำเงิน เทลงไปใหม่ เทลงลงให้เต็มดิ มันจะเป็นยังไงบ้าง
อื
ใช่
ม
สีน้ำเงินเหรอน้องพ่อบอกสีน้ำเงิน
มันจะเป็นสามสีไง มันจะเป็นรอยเท้าสามสี
เอาสีน้ำเงิน มาเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมาเอาลงไปตรงนี้เอาลงไปตรงนี้
โอเคเอาลงไป ลงไปลงไปแม่ลงไปเ
ผสมกันเลยเหรอ
เอาทำไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวดู
ลยไหน
ผสมกันเลยเหรอ
ก่อนดูนะ ดูนะดูนะดูนะ
เนี่ย
กดมันลงไป
ปึ๊บ กดลงไปให้มันแช่อยู่ในน้ำเหรอ
อืมขยับขยับขยับ
เขย่าไหม เฮ้ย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 เอ้ยออกมาแล้วว้าวอู
ต่อไป
้
อันนี้หนูตักต่อไป หนูตักนี้ก่อนหนูตัก
อ่าตักอ๋อตักอ๋อที่ตักมาอ๋อ
อ่ะหนูตักเก็บก่อน
อ๋ออันนี้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ
ตักแล้วมาเอา
อุ้ย
ต่อไป
เอาลงก่อนสิลูกเอาลงก่อนเดี๋ยวค่อยเขย่ามันเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวทำใหม่เอาลงแช่ก่อนแล้วก็เขย่าค่อยๆเขย่าเอาไม่เป็นไรทำใหม่
เอาลงไปก่อนนะลูก อ่า เดี๋ยวทำใหม่เมื่อกี้คุณแม่ไม่ได้บอก
เออได้
โอเคเออคุณแม่ทำทำดอกไม้อยู่
เอาไม่เป็นไรหนูทำใหม่ไม่เป็นไร
โอ้ยดอกไม้มันเริ่มบวมเลยอะ
เดี๋ยวแม่เทน้ำให้
อืม
อ่ะ
นะดูสิ
แช่ไว้ก่อนน้องพร้อมดูก่อน
ลงไป
เห็นไหมพอแช่ไว้ปุ๊บมันเริ่มขยับแล้วเห็นไหม
อ่า
มันเริ่มออกแล้วก็ค่อยเขย่านิดนึง เห็นไหมนี่มันเริ่มแบบนี้เขย่านิดเดียวพอเขย่าเบา
เฮ้ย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 แล้วมันก็
ตับ
ๆออกไปแล้ว
หลุดออกมาน้องพีตักเลย
ตักอย่างเดียว
ตักอย่างเดียวน้องพี
อ่ะคุณแม่
เออ
ได้อ่ะ
เย่
อ่ะหนูทำใหม่ค่ะ
เอามาดูพี่พร้อมนะครับ พี่พร้อมโอ้ตั้งใจทำมากเลยแหมเป็นรอยเท้าหมาพูโปโทเหรอ
เอาสีนี้เหรอ เอาตามันมันสีมันใกล้กันค่ะ
ถึงไหนแล้ว อ่าแล้วสีที่สามล่ะจะใส่สีอะไร
อ่ะสีที่สามเอาสีไหนนี่เลือกอะไรคะอ่ะสีนี้อ่ะใส่ให้เต็มก่อนเอาใส่ลงไปเลยอ่ะหนูหยดทำเลยเองค่ะ
ใส่เต็มเลย
อืมทำไม่เป็น
ทำเลยใส่ลงไปให้มันเต็มเลยค่ะ
ใส่มันเต็มเฉยๆเอาใส่ด้านข้างเออ
คิดเอา elephant สีไหนเนาะ
เออนั่นแหละ กดลงไปเลยกดลงกดลงไปเลยลูก ไม่ต้องไม่ต้องโรยก็ได้
กดลงไปเลยเดี๋ยวมันจะวิ่งของมันเอง
ให้มัน มันจะไหลไปหาที่อื่นเอง กดลงไปเยอะๆเออกดลงไปเยอะๆอีก
แป๊บนึง
ไปไหน
กดลงไปอีกกดลงไปอีกลูก
โอเค
ป้าป้า
อยู่ที่พร้อมสิ
นี่
ค่อยๆใจเย็นนะ
เอาลงไปก่อนเอาจุ่มจุ่มจุ่มไปน้ำก่อน
เอาตรงๆเอามันตรงๆก่อน จับจับ
นี่
อ่า ใช่ใช่เออลงไปปุ๊บจุ่มลงน้ำปุ๊บอย่าเพิ่งเขย่าอย่าเพิ่งเขย่า
ลงไปก่อนค่อยๆค่อยๆก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเขย่า ให้มันเซ็ตตัวก่อนอันนี้ครับแป๊บนึงเดี๋ยวคุณแม่พาทำอ่าลองดูก่อนมันออกไปยัง
เออ เขย่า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 
ออกแล้ว
เอ้ย
แต่ว่าแต่ว่า
เดี๋ยวเราเดี๋ยวใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงตักพี่จะเพิ่งตักลูก
ของพี่
อ่ะพริกพี่พร้อมพริกดูดิ
พี่พร้อมพลิกดูสิ
พี่ดูดิ
ปุ๊บ
ฮึบอุ้ย
อุ้ย หาพี่ว่าแม่ปุ๊บเฮ
เฮ้
้
เออของพี่
ย
อ่าไม่เป็นไร
ใช่ของน้อง
อ่าทีนี้ของพี่ทำใหม่ทำเลย
เออ
อ่ะคิดมา
ฮะเอฟเอสนี่เอฟเอสของพี่ของน้องพีนะครับ
ไอ
เอาจุ่มเองสิ
ดูสิจุ่มลงไปแล
น้องพ้ร้อมเช็ดก่อนนะออกได้
ว เหมือนเหมือนมันจะหดตัวใช่ไหมเยลลี่มันจะหดตั่วมันโดนมันโดนน้ำยาเนี้ย
อ่ะได้ได้ค่ะใช ไปเลย
มันจะหดตัว
ไปเลยหลุดแล้ว
อ๋อตักเลย
มา
ตักอันนี้ตักอย่างเดียวอันนี้ตักอย่างเดียวเลย
ใส่ตรงนี้ค่ะ
ซิ่ง
ต้องทำแบบแบบให้มันแห้งนะ
อ๋อพี่พร้อมทำโอ้นี่เป็น
เดี๋ยวแม่เช็ดก่อน
อันนี้เป็นงานละเอียดมากเลยนะเนี่ย
โอ้เป็นเม็ดโอ้โห
เนี่ยสตรอเบอรี่อ่ะอ๋อ
โอ้พี่พร้อมทำเป็นเม็ดเลยเหรอ พี่พร้อมเก่งมากพี่พี่ไม่ต้องไม่ต้อง
มีตั้งใจมากเลย
อ่ะ
เออ เออ เม็ดมันต้องสีขาวไหมเออไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อ่า ได้เม็ดแล้ว อ่า สตรอเบอรี่สีแดง เอ
เสียได้ทุกอันเลยเหรอ
นี่ค่ะ
อเอ
ได้ เอาสีแดงไปเลย
อ
ข้างบนระวังตรงนี้มันจะหกใส่เออไว้พี่เทนี่ทำให้ใหม่เดี๋ยวแม่ทำให้ใหม่แป๊บนึง
เสร็จแล้ว
เต็มหรือยังลูก
เสร็จแล้ว
ยังไม่เต็มเลย
นะ
เอาเต็มก็ได้เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งพี่พร้อมรอก่อนแป๊บนึง
อ่าพอแล้วพอแล้ว เย
พี่พร้อมอ่าอุ้ย
่ อุ้ย
เอาช้างมาเออเขย่าเอง
อ่าสตรอเบอรี่เอ้ยเอ้ยออกแล้วออกแล้วออกแล้วเขย่าเขย่าเขย่าอีกลูกเขย่าอีกเออปล่อยเลย
ได้ละได้ละ เออ แล้วก็ดึงมันออก แล้วก็หนูก็ลากมันออกไปข้างนอก
เออเอาลองพลิกดูดิ
นะ
เอาทำเองสิ
อ้า
บ้า อย่าปิ้น
แม่ขอสีเหลืองทุกอันเลยไหม
เฮ้ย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 ไม่ได้ไม่ได้ให้เทนะลูก
แม่คะ
ให้เรากดลงไปนะ เออ
เริ่มร่อนแล้ว
อืม
เอ้ย
เหรอ
โอ้ย
เออ star วูนี่สวย เออ อันนี้เหมือน star จริงๆ
ต้องใจเย็นๆนะ
เออ ใช่
แม่คะเอ้ยเอ้ยว้าว
ไปแล้ว
ว้าว
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
flower
อะไรเนี่ย
flower
อุ้ยได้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 
flower เอ้ย
เอาใส่ดาว
เราเป็น เป็นผู้คิดค้นสร้างดอกไม้ชนิดนี้ขึ้นมาเป็นดอกไม้แรกของโลกนะครับ ดอกไม้สีฟ้าข้างในสีเขียว
เดี๋ยวแม่เช็ดให้ก่อนแม่เช็ดให้ก่อน
ดอกอะไรก็ไม่รู้
พี่จะเอาตัวไหน
เอาดอกดอกนี่
ดอกอะไร
ตัวนี้
ฮะ
ดอกอะไรเนี่ย
ดอกดอกอัญชัน
ดอกอัญชัน เออ นั่นแหละ จุดลงไปแล้วค่อยกด เออ เห็นไหม
ปาก
เออ นั่นแหละ เออ
นี่ โอ๊ยพีท
เบาๆเบาๆลูกนะโอ้อยากเห็นจังเล
ใจเย็นใจเย็นก่อน
ย แบร์ตัวเนี้ยจะสวยไหมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นรอก่อน เอาใส่นี้ด้วยใส่นี้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเขย่าเขย่าเออแขนขาจะขาดแล้วเอ้ย ไม่ขาด เออโอ้สวย
อ่ะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันเยอะไป
โอ้ นี่แบร์สวยเลย
อ่ะอ่ะอ่ะพ่อ
ใส่ไม่ได้อ่ะ
อ่า
ฮะ
เอาออกไม่ได้
พลิกดิลูกพลิกมือดิ
ไม่ต้องทำอย่างนี้
เออ
พีทพีทไม่ได้ลูก
ว้าว ดูสิเพื่อนๆอู้นี่ประติมากรรมโอ้
อุ้ยแบร์
เยลลี่ water
เอาไหนคะ อันนี้แม่เช็ดให้ก่อนแม่เช็ดให้ก่อน
โอ้ เยลลี่น้ำใช่ไหม
ใช่
เยลลี่วิทยาศาสตร์อ๋อนี่จะทำอะไรเนี่ย
ถูกช้าง
ช้างเหรอ
ใช่
อ๋อ
เอออ่ะพีทจะเทไม่ได้ลูก
นี่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอ่ะทำลุกขึ้นลุกขึ้นทำเองเข้าใจลุกขึ้น
นี่ ช้างสีเหลือง
บาบามาสีม่วง
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
ตัวติ้งติ้งติ้งอะไรไม่รู้พ่อพ่อเฮ้ยเขาบอกว่าบีบได้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เหรอ
แล้วก็
เนาะไหนไหนโชว์โชว์ใหม่ดิ
อื
นี
พี่มานี่มาทำกับแม่นี่
ม
่ เออ มันเริ่มเป็นสีเป็นวงกลมอ่ะ เออรอยเท้าปปโทเออ
พ่อพีช
เฮ้ย ดูดิ ดูดิ ดูสตรอเบอรี่ดิ
ปิ๊กปิ๊กปิ๊ก
เหมือนลูกชุบเลยเหมือนลูกชุบเลย
นี่ดูแบร์ ดูแบร์
ใช่ไหมพร้อม
เฮ้ย
ไหนโชว์ดิอะไรอ่ะ
อันนี้ทำใหม่เลยนะ
นะรอยเท้าหมาพปโทเอาวางไว้ข้างนอกก็ได้ลูกปึ๊บใช่ โอ้
สตรอเบอรี่ทำใหม่เพราะว่าน้องปีบแตกแล้วอ่ะ
โอเคไม่เป็นไร โอเค ว้าวเหมือนเหมือนลูกชุบเลยเนาะ
ใช่
ใช่เออโอเค วันนี้เราก็ทำอะไรนะ เจลลี่น้ำใช่ไหมครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันหลังเรามาทำทดลองวิทยาศาสตร์สนุกสนุกใหม่นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ กดไลค์กดติดตามพี่พร้อมกับน้องพีทด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปสนุกสนุกๆต่อไป
แล้วก็กดไลค์น้ำพร้อมด้วยนะคะ
โอเค ขอบคุณครับ บ๊ายบาย。